สวัสดีครับ พบกับงานประชาสัมพันธ์สำนักงานเกษตรอำเภอแวงน้อยนะครับ วันนี้เรามาติดตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่เชื่อมโยงตลาดของอำเภอแวงน้อย ซึ่งวันนี้มาพบกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่ห้าตำบลท่านางแนว บ้านหนองยะขาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ขั้นตอนกำลังใช้เครื่องรถปลูกที่ได้จากงบประมาณของโครงการมาจ้างสมาชิกมารับจ้างของสมาชิกภายในกลุ่ม เพื่อลดต้นทุนของสมาชิกในสมาชิกภายในกลุ่ม ของกลุ่มปลูกมันสำปะหลังบ้านหนองยะขาวนะครับ เชิญเลยครับผม อ่าเดี๋ยวนี้แหละมาดูขั้นตอนในการปลูกมันสำปะหลังโดยใช้เครื่องปลูกนะครับ ของกลุ่มแปลงใหญ่หมู่ห้าตำบลท่านางแนวนะครับ ผม เริ่มเลยครับผมไปเชิญเลยครับอ่าอ่านี่แหละโอเคครับผมเราจะมาดูหลังจากเครื่องปลูกมันสำปะหลังได้ปักท่อนพันธุ์มันสำปะหลังลงดินแล้วนะครับ ว่าลึกขนาดไหนอ่าเอาไปดึงออกมาเลยโอ้ก็ลึกอยู่ครับนี่นี่ครับโอเคดินก็ค่อนข้างมีความชื้นอยู่ครับโอเคโอเค